เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาดามเพริ์ทจากประเทศออสเตรเลียปัญหาของแม่คือปัญหาของลูกบ่
ปัญ
คำว่าแม่ก็คือแม่เนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าให้เท่าใดก็บ่เคยพอ
ให้
คนหาก็เมื่อยเนาะเว้าสมัยแต่ก่อนให้ฟังเนาะค่ะ
สิค่ะ
มาดามเพริ์ทกับแม่นี่ค่อนข้างที่สิมีปัญหากันตลอดนะคะ เพราะว่าอิหยัง แม่มาดามเพริ์ทนี่มักเล่นการพนันนะคะ แล้วก็สิมักไปเป็นหนี้รายวันนะคะแต่เป็นหนี้รายวันนะคะ
เพราะว่า
ไปเป็นหนี้ไปเบิดเนาะค่ะทุกบางเทื่อก็ไปหลบไปลี้นะคะ
คน
เป็นหนี้เขานะคะ ไปหาเล่นแล้วก็ไปหายืมนะคะ
ถามว่า
มีคนคนเคยมาทวงกับมาดามเพริ์ทบ่ก็มีค่ะทุกคน แต่ว่ามาดามเพริ์ทก็ซอยเท่าที่จะซอยได้นะคะ ทุกคน ถ้าซอยทุกครั้งไปคนเฮามันก็บ่เรียนรู้นะคะแล้วคนหนึ่งเป็นคนที่สร้างหนี้แล้วอีกคนหนึ่งมาถามกับอีกคนหนึ่งนะคะแม่นค่ะ
แล้ว แม่
พ่อแม่เลี้ยงเฮามานะคะเฮาก็อยากตอบบุญคุณแทนบุญคุณนะคะ
ตอบ
แต่ว่าคำว่าบุญคุณคุ้มหัวนี่ล่ะค่ะเฮาสิตอบแทนเพิ่นไปฮอดมื้อใดนะคะลูกฮักเต้านี่อย่ารังแกลูกเต้าเนาะค่ะลูกต้องซอยส่งเสริมลูกนะคะบ่แม่นหาความเดือดร้อนมาให้ลูกนะคะมีปัญหากันสมัยแต่ก่อนนะคะ
ฮัก ฮัก เวลา
มาดามเพริ์ทก็สิใช้คำหยาบคายด่าแม่ตลอดนะคะด่าเสียๆหายๆจนคิดว่า โอ้ยเนาะทุกคนบาปบ่นะคะ
ข้อยสิ
ทุกคนแต่ว่าก็คือตอนนั้นนี่ก็บ่ได้คิดนะคะ ก็คือว่าขอแต่ได้ให้ด่าก่อนนะคะสร้างแต่ความเดือดร้อนนะคะ ขายเบิดทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนะคะพนันเข้าสิงเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นแก๊สหัวแก๊สตู้เสื้อผ้า
ผี
แอร์นะคะ แม้แต่กระทั่งแอร์ที่ว่าติดอยู่นี่ล่ะค่ะเราก็แกะเอาไปขายนะคะของในบ้านนะคะ
ของ
โทรทัศน์ตู้เย็นนะคะ ไปซื้อไปผ่อนเขามานะคะ ทุกคนมีปัญหาสารพัดสารเพนะคะ มันเป็นเรื่องสมัยแต่ก่อนเฮ็ดให้มาดามเพริ์ทอยากอายเนาะค่ะทุกคนเช้านะคะ
ตอน
ก่อนไปโรงเรียนนี่มีโทรทัศน์ตั้งอยู่นะคะ พอกลับมานี่ล่ะค่ะสิชวนหมู่เลิกโรงเรียนนะคะ มาเบิ่งโทรทัศน์กันนะคะ โรงเรียนประถมอยู่บ้านนอกเฮาก็สิย่างกลับบ้านมานะคะ
พอกลับนะคะ
โทรทัศน์ก็บ่เห็นแล้วนะคะ โอ้ย คิดไปนะคะ อายหมู่ว่าซั่นค่ะ ทุกคนบ่รู้ว่าสิบอกหมู่ว่าจั่งใดก็สงสัยก็ว่าโทรทัศน์สงสัยมันพังนะคะ เอาไปซ่อมนะคะอย่างนะคะ
แล้วอีกอย่าง
มื้อหนึ่งนี่บ่เฮ็ดอิหยังนะคะ ไปหาเล่นแต่การพนันนะคะบ่มีผู้ใดรวยจากการพนันดอกจนมามื้อหนึ่งล่ะค่ะ
มันบ่ ค่ะ
ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะเฮาให้ได้ตามที่เฮาให้นะคะ เกินจากนั้นเฮาก็สุดความสามารถนะคะ เพราะว่าเฮาเนาะค่ะ
คน
ถ้าสิเปลี่ยนแปลงเจ้าของก็สามารถที่สิเปลี่ยนแปลงได้ มันก็ขึ้นอยู่กับคนล่ะค่ะลูกนะคะก็เป็นแม่กับลูกวันยังค่ำนะคะ
แม่กับ
จั่งใดก็ตัดกันบ่ขาดดอกค่ะ สายเลือดนะคะที่เจ็บที่สุดก็คือแม่กับลูกล่ะค่ะบ่มีผู้ใดเจ็บที่สุดต่างคนก็ต่างเจ็บบ่มีอิหยังดีเลยนะคะ
คน ดอกค่ะ